เห็ดหูหนูเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ ดอกพักเลยเลย นี่ค่ะเพื่อนๆขา เห็ดหูหนาหูหนูจ้า นี่อย่างงามเลยห่ออุ้มลุ่มเลยค่ะ <laughs> ห่ออุ้มลุ่มเลยนี่ค่ะ โอ้โห ยัง งามงามดูค่ะ มันคืองามเลยค่ะ อืม งามเลยตีนน้อยๆก็มีค่ะเป็นจีเป็นจีนี่ค่ะ อืมอันเนาะค่ะ เพื่อนๆงามงามค่ะ หนึ่งนี่ค่ะ สอง สามไปค่ะอย่างงาม นี่ นี่ เตรียมอุ้งเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเอ้ย งาม นี่ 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 ที่น้อยๆก็เอานะคะนี่ เอาใหญ่ๆ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ยอย่างงามค่ะ เดี๋ยวส่องนี้กันนะคะ เกือบติดดินเลย เป็นขี้ดินหน่อยค่ะล้างมา นี่เพื่อนๆเห็นยังคะ เขาจะขึ้นแบบนี้นะคะเห็นหนูหนูของหนาเขาเนี่ย นี่ค่ะ นี่ นู่นค่ะ ที่น้อยๆจงไว้ค่ะ จงมันก็ถ้าฝนตกก็จะใหญ่ค่ะถ้าฝนตกก็แห้งเหี่ยวไปอย่างนี้แหละ นี่ค่ะเพื่อนๆบาเลอร์เลย เก็บค่ะ ได้แล้วเยอะดูนะคะมาแกงนึงนะคะ พอแกงพอผัดเลย
แต่อันนี้มันเงินกำลังขึ้นเด่น
งามงามดูค่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเจ้าหน้ามาเก็บเอาก่อน
ดู โอ้ยถ้าฝนตกมันก็แห้งไปค่ะมันบ่ได้อยู่ค่ะ